อันยอง ทาลิปโชว์1แมท เบาๆ <laughs> ปากแห้งอะ อันยอง อันยอง สวัสดีทุกคน คือมี่น่ะมาไลฟ์อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะเสียงดัง คือมี่น่ะมาไลฟ์วันนี้เพราะว่า มี่จะบอกเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากทุกคนมี่จะบอกว่า อาทิตย์นี้มี่มีงานทุกคน ทุกคนทีนี้มี่มีงานค่ะทุกคน แต่ว่าทีนี้มี่มีงาน ทุกคนตื่นเต้นไหม ไม่รู้ทุกคนตื่นเต้นไหม แต่มี่ตื่นเต้น มี่ตื่นเต้นที่มี่มีงานอาทิตย์นี้ แต่ว่ามันเหมือนแบบว่า ยังไม่ประกาศทุกคน แต่ว่ามี่ตื่นเต้นมากเลย มี่ก็เลย <laughs> มาไลฟ์วันนี้ นะคะ ทำไมไม่แจ้งเตือนหรอ นั่นสิ ทำไมมันไม่แจ้งเตือนนะ แต่คือตอนนี้มินแบบนั่งไลฟ์อยู่คนเดียวแล้วก็ มีคน เดินไปเดินมาผ่านหน้ารถมินใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วมินก็จะเป็นอย่างเงี้ย แบบว่าลึกลักลึกลัก แต่ว่ามินยังน่าจะมินยังบอกมันไม่ได้อะทุกคน แต่ว่ามินแบบว่านี่คือแบบ spoil ขั้นสุดยอด ก็คือว่าอาทิตย์นี้มินมีงานนะคะ อาทิตย์นี้มินมีงานทุกคน ก็แบบว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นอยู่ แต่ว่าทุกคนแบบว่ามันยังไม่ประกาศอะทุกคนแบบรออีกนิดนึงนะ <laughs> อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่2ของเดือนแล้ว ก็แบบว่าว้าวอุตส่าห์ตื่นเต้นสุดๆไปเลย <laughs> มินยังไม่รู้เลยมินจะได้กลับบ้านไหมอะตอนเนี้ย จริงๆมินอยากกลับบ้านช่วงปีใหม่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับไหม Hi <laughs> ใครก็ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นให้ที <laughs> ตื่นเต้นไปด้วยเลย เตือนด้วยนะคะเมื่อกี้คุณพี่คนไหนคะบอกว่าอยากเห็นไซริเวอร์ ก็ทูช็อคข้างหน้าเตือนมิ่นด้วย ไม่เลือกงานไม่ยากจน <laughs> เนี่ยมิ่นก็ไม่เลือกนะ แต่มิ่นก็ยังยากจนอยู่ ทำไม ทำไมกัน ทำไม <laughs> บนรถที่เดิมใช่ที่เดิม อุ้ยมุมนี้แบบ แก้มเยอะมากอะ
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี